จะเอาแบบไหนพลอยจะเอาแบบไหน เอาโคนหรือเอาถ้วย กินไอติมค่ะ เอาโคนอ่ะ เอาไปก่อน ต่อแถวยาวเลยป้อน ต่อแถวยาวเหยียดเลยค่ะ ขายดีมาก ชาผลไม้เย็นตัวช่วยดับร้อน
มีเลย
นี่เหรอ ซิมเหรียญซิมเหรียญเอาอะไร เอาโคนให้โคน เอาโคน หนูจะเอาอะไรก็เอา
อีกยี่สิบนาทีเลยนะคะคุณลูกค้า
เอาแบบไหนไวถ้วย
ถ้าไหนมันก็จะมีอ่ามะม่วงซันเดย์สตรอเบอรี่ซันเดย์แล้วก็ไอศกรีมเปล่าใส่ถ้วยค่ะ
อ่า ให้พลอยเลย อ่าเลือกให้พลอยเลย หนูจะเอาอะไรก็เอา ในถ้วยก็ได้
อันนี้พลอย
สอง
อันนี้ไม่เอาแล้วนะ แล้วก็อันนี้
เอาเป็นสตรอเบอรี่ซันเดย์สอง
ครับ ครับ
เจ็ดสิบบาท รับมาถึงละบาทนะคะ
ครับ ครับไปไปนั่งรอไป นั่งรอคิว ไม่รู้หนูเอาไว้เอา
หนึ่งสามสาม
อุ้ย ให้พ่อนั่งไหนอ่ะ นั่งนี่เหรอ บรรยากาศ หนูมานั่งนี่ดิ มา ลุงนั่งนี่ ไอ้ โอ้โหคนดูดิ อย่างเยอะเลย ไทยยังดีเลย ร้าน เอ็งเหวียนเซ็งเหวียน โอ้ไหนคนบอกว่าได้ไวได้ช้าเลยคนหมดเหรอ ที่แรกบอกว่าคนหมดเหรอ คนหมด อ๋อคนหมดเขาได้คิวคิวท้าย ได้คิว <laughs> พลอยไม่ได้โคนเลยพรุ่งนี้เข้ามากินโคนได้ไหม พรุ่งนี้ไม่มา <laughs> เมื่อลืน อร่อยไหมคะ อร่อยไหม <laughs> ไม่อร่อยอร่อยให้ลูกกิน <laughs> ไม่อร่อยนะลูก ไม่ถูกใจเหรอ อ๋อเป็นไงรสชาติคะ ไม่พูดเลยบรรยากาศต่อแถวขายดีไม่ดี อ๋อ ขายดีมาก เด็กๆขายดีตั้งแต่วันแรกรถถล่มทลายฮะ เป็นร้าน โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เป็นร้านมาจากประเทศจีนเหรอ อืมไม่เอานั่งกันดีลงนั่งกันดีนี่ก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวพี่เขาที่ไปเอาแล้ว ขายดีจริงๆนั่งกันดีนั่งกันดี นั่งกันดีนั่งกันดีไม่ไป นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งกันดีนั่งดีล้ม